คน เขาเลยมาหาน้ำว่ามันได้อยู่ตรงนี้เห็นไหม
ครับ
พอเราทำอย่างนี้เราก็ต่อออกไปตรงนั้นอีก
อันนี้อยู่ที่สามแผงนะครับอาจารย์เนาะ
สามแผงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะ
สามแผงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
สามแผงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ท่อนิ้วสองนะ
ท่อนิ้วสองนะครับ
ครับ ท่อนิ้วสอง ทีนี้การใช้นี่ให้ให้ให้เราระมัดระวังถ้าเอาสองนิ้วเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นี่ ถ้าน้ำจับลึก มันจะไม่ได้น้ำ
ครับ
ถ้าน้ำจับตื้น เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ <coughs> ท่อออกสองนิ้วก็โอเค นะครับให้เราให้เราสังเกตดูไม่ใช่ว่าท่อสองนิ้วนี่มันจะได้น้ำเลยไม่ได้นะครับเราต้องไปดูก่อนว่า จับน้ำเราจับลึกไหมอันนี้ผมเจาะสี่สิบเมตร นะเจาะสี่สิบเมตรน้ำจับอยู่สิบเจ็ดเมตร
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้นิ้วสอง ท่อ
ท่อนิ้วสองนะครับ
เอ่อท่อนิ้วสองนะครับอย่าใช้สองนิ้วนะครับ
ห้ามเด็ดขาด
น้ำจะห้ามเด็ดขาดเพราะน้ำมันจะไม่
ไม่ขึ้นหน่อยอาจารย์
ไม่ขึ้นขึ้นอยู่แต่มันไม่ได้
นิดหน่อย
นะครับนี่หน่อย นะอันนี้ก็คือประสบการณ์มา
เอ่อสามแผงนะอาจารย์
สามแผงนะครับ
สามแผงเท่าไหร่ครับอาจารย์
สามแผงก็แผงละสามพันห้า นะครับผมแผงสามพันห้า อ่าสำหรับตัวนี้ให้ดีที่สุดนะครับต้องใช้โมโน
โมโนนะครับ
โมโนดีนะครับ แต่ก็แพงแพงกว่านิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรทำเอาเลยครับแพงกว่านิดเดียวสามสี่ร้อยบาทต่อแผ่นเท่านั้นเอง
อ่าถ้าชุดนี้ สามแผงพร้อม บริการ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ สองหมื่นแปด ประมาณสองหมื่น
สองหมื่นแปดเนาะ
สองหมื่นแปด แต่นี้เครื่องของของโซลาร์เซลล์ก็ก็ถูกลงแล้วล่ะถูกลงแล้วถูกลงกว่าก่อนแต่ก่อน
ครับ
สี่แต่ก่อนเนี่ยสามพันเก้านะเดี๋ยวนี้มันสามพันสองสามพันสามเนี่ยประมาณนี้ ตอนนี้มันลงแล้วถูกลง
ระบบน้ำอยู่ที่ฟาร์มฟ้าประทานที่โนนสวรรค์นะครับ เวลาท่านอาจารย์แสงเดือนปนพุทธนะครับไปติดตั้งให้นะครับมีสองจุด จุดสามแผงและจุดหกแผงนะครับ ตอนนั้น หกแผงอยู่ที่งบประมาณที่อาจารย์
ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นหกพันสองร้อยได้เนาะ ประมาณนี้ถือว่าน้ำแกดีนะครับบนภูนะครับ ถ้าเรามองไปด้านฝั่งนี้เป็นเป็นยอดภูนะครับ แต่น้ำแกมีตลอดนะครับ เอ่อผมขอเบอร์ท่านอาจารย์หนะครับเบอร์โทรอาจารย์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสาม สามสองห้าหนึ่งศูนย์ห้าสาม
ขออีกทีครับ
ศูนย์เก้าสาม สามหนึ่งห้า ศูนย์เก้าสาม สามสองห้าหนึ่งศูนย์ห้าสาม
โอเคนะครับครับผม